ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้การเด็กครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เอาละยังไงด่วนเลยนะเปิดราคาตั๋วทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติเกาหลีใต้ณสนามราชมังคลากีฬาสถานโดยไทยทิคเก็ตเมเจอร์ประกาศวันจำหน่ายตั๋วเข้าชมเกมทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกที่สนามราชมังคลากีฬาสถานซึ่งทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้ประกาศวันจำหน่ายตั๋วนัดแรกของทีมชาติไทยที่จะพบกับทีมชาติจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยส่วนหนึ่งนะฮะแมตช์สำคัญที่แฟนบอลไทยเฝ้ารอคอยก็คือทีมชาติไทยพบทีมชาติเกาหลีใต้ทีมระดับท็อปของเอเชียนำทัพมาโดยซนฮึงมินกัปตันทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ เคมินแจนดารับจอมแกร่งจากบาเยิร์นมิวนิกอีคังอินแนวรุกตัวเทพจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้ประกาศจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมที่จะพบกับเกาหลีใต้แล้วเช่นเดียวกันแต่เป็นการจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมแบบแพ็กเกจ3แมตช์โดยบัตรเข้าชมเกมนัดเดียวนะฮะสำหรับแมตช์ทีมชาติไทยพบเกาหลีใต้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าจะจำหน่ายเมื่อใดกันแน่โดยบัตรเข้าชมเกมแบบแพ็กเกจ3แมตช์เนี่ยจะสามารถเข้าชมได้ทั้งเกมที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติจีนทีมชาติเกาหลีใต้และก็ทีมชาติสิงคโปร์หรือว่ากวมซึ่งจำหน่ายบัตรวันแรก 16 ตุลาคมนี้สำหรับสมาชิกช้างศึกตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 23 ตุลาคมเวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปราคาบัตรแพ็กเกจ3แมตช์แพงสุด 2,250 บาทส่วนบัตรราคาถูกสุดอยู่ที่ประมาณ 495 บาทในขณะนี้ ส่วนสมาชิกทั่วไปจำหน่ายนะฮะบัตรวันแรกเนี่ยวันที่ 24 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปราคาบัตรแพ็กเกจ3แมตช์แพงสุด 2,640 บาทส่วนบัตรราคาถูกที่สุดอยู่ที่ประมาณ 885 บาทในขณะนี้ ทั้งนี้ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ณสนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 26 มีนาคมเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เอาได้ยังไงเส้นทางทรหดมากเลยนะโดยงานนี้เดินทางครบรถเลยก็ว่าได้เปิดเส้นทางนักเตะทีมชาติไทยเดินทางบู๊ศึกฟีฟ่าเดย์โดยกว่า 11 ชั่วโมงแข้งทีมชาติไทยถึงเอสโตเนียส่วนขากลับนั้นทรหดนะฮะเกือบ 48 ชั่วโมงมีนั่งเรือพักสนามบินต่อเครื่องบินครบเครื่องทีมงานสมาคมฟุตบอล บอกคนท้องถิ่นแนะนำมาสะดวกที่สุดแล้วโดยความเคลื่อนไหวนักเตะทีมชาติไทยชุดทำศึกฟีฟ่าเดย์ได้กินข้าวกล่องกลางวันร่วมกันที่ห้องอาหารโรงแรม มอร์เวนพิก กรุงทารินหลังเดินทางร่วม 11 ชั่วโมงจากจอร์เจีย ผ่านรัสเซียมาถึงเอสโตเนีย ก่อนจะทำการฝึกซ้อมที่มาเจมส์สเตเดียมในเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย วันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะพบกับทางทีมชาติเอสโตเนีย โดยโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตบอลทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์จะลงสนามวันที่17 ตุลาคม พบทีมชาติเอสโตเนีย ทีมอันดับที่ 115 ของโลก ที่สนามอาเบอร์คอกอารีนาเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี ส่วนขากลับจากทางเอสโตเนียมาไทยต้องผ่านการเดินทางหลายด่านนะฮะ เริ่มจากนั่งเรือจากเอสโตเนียไปเฮลซิงกิฟินแลนด์ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ต่อจากนั้นบินจากทางเฮลซิงกิฟินแลนด์เข้าโดฮากาตาร์ใช้เวลาร่วม 7 ชั่วโมง และด่านสุดท้ายการกาตาร์บินกลับไทยร่วมอีกประมาณ 7 ชั่วโมง ถึงไทยช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีที่ 19 ตุลาคม โดยการเดินทางวิธีนี้เป็นการคำแนะนำจากทางคนท้องถิ่นที่เอสโตเนียแนะนำมา โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ก็ถือว่าอ้อมโลกเลยไหม ก็เกือบเหมือนกันครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงบับเบิลตอบกากรวีกรณีที่ไทยลีกจัดโปรแกรมไม่สอดคล้องกับบอลทีมชาติ โดยกูรูด้านฟุตบอลไทยนะฮะ ตอบท่านประธานไทยลีกถึงการจัดโปรแกรมไม่สอดคล้องกับฟีฟ่าเดย์โดยยิ่งรักรักสุวรรณเจ้าของเพจบับเบิลยิ่งรักตอบคำถามกรวีปริศนานันทกุล รักษาการบริษัทไทยลีกหลังถูกถามถึงกรณีที่การจัดโปรแกรมศึกวอลเลย์บอลไทยลีกไม่สอดคล้องกับฟุตบอลทีมชาติตามปฏิทินช่วงฟีฟ่าเดย์โดยทางบิ๊กแชมป์ได้ถามนะว่าตรงไหนที่ไม่สอดคล้องกับการแข่งขันฟีฟ่าเดย์หรอครับ ช่วยบอกให้หน่อยได้ไหมครับ ส่วนคำตอบว่าไม่ได้บริหารทีมชาติไทยมันไม่จริงหรือยังไง มันใช่เพียงแค่มันไม่ถูกใจคุณใช่ไหมล่ะครับ ทางด้านของบับเบิลจึงได้มาตอบด้วยตัวเองว่า ทีมชาติไทยเดินทางกลับถึงวันที่ 19 บ่าย แต่ไทยลีก matchday มันครั้งที่ 8 เริ่มเตะวันที่ 20 ตรงไหนมันสอดคล้องกันครับ รู้ว่าจะไปเตะที่ยุโรปล่วงหน้าไม่รู้ตั้งกี่เดือน แต่โปรแกรมไทยลีกไม่เอื้อหลังทีมชาติกลับมา เนี่ยไม่เห็นโปรแกรมจริงๆเหรอครับ ว่าถึงทาบทามกันแบบนี้ที่ไม่ให้บริหารชาติเลยนะ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ บริหารไทยลีกมันก็ต้องสอดคล้องกัน ทีมชาติกับสโมสรต้องไปด้วยกันได้ เรื่องนี้ไทยลีกจะบอกไม่เกี่ยวเลย ไม่น่าจะใช่มั้ง มันไม่เกี่ยวว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจ ดูเหตุผลตรงเนื้องานครับ ไม่ใช่บอลเตะเสร็จมีปัญหาทีโพสต์เอาหล่อทีในครั้งนี้ เรื่องโปรแกรมไทยลีกมันเป็นมานานแล้ว แต่ไม่เห็นจะแก้ไขกันสักที ขออนุญาตตอบแบบนี้ก็แล้วกันครับ เพราะคำว่าเพียงแค่ไม่ถูกใจคุณใช่ไหมล่ะครับ นี่ค่ะคงจะคุยกันแบบนี้เลยเนาะในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้คุณบับเบิลนะฮะก็ได้ตอบคุณกรวีแบบนี้เลย ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับเอาเรื่องยังไงอุระวะเรดไดมอนด์ล้างตาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเข้าชิงลูวันคัพ โดยอุระวะเรดไดมอนด์ล้างแค้นได้สำเร็จหลังเปิดลังต้อนรับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 2-0 ในศึกฟุตบอลลูวันคัพ 2023 รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ด้วยสกอร์รวม 2 นัด ชนะไป 2-1 ผ่านเข้าสู่รอบชิงไปพบกับทางอวิสปาฟุกุโอกะเป็นที่เรียบร้อย โดยเกมนี้เจ้าถิ่นปีศาจแดงแห่งเอเชียได้ 2 ประตูจากจุดโทษของอเล็กซานเดร์โซแนวรับชาวเดนมาร์กนาที 63 และก็ 90+1 ทำให้อุระวะตบเท้าผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศลูวันคัพ 2023 ได้สำเร็จหลังเคยเป็นแชมป์รายการนี้มาแล้ว 2 ครั้ง คือ 2003 และ 2016 นับตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นเจลีกคัพในขณะที่เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกชาวไทยที่เกมนัดที่แล้วได้ลงเล่นเป็นตัวสำรอง 14 นาทีสุดท้ายแต่ในเกมนี้เจ้าตัวมีชื่อสำรองแต่ไม่ได้ลงเล่นทั้งนี้อุระวะเรดไดมอนด์ก็ยังมีลุ้นแชมป์เจลีก ลีก 2023 ด้วยเช่นเดียวกันเมื่อล่าสุดรั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนโดยตามหลังวิสเซลโกเบทีมจ่าฝูงที่แข่งเท่ากันอยู่ 8 แต้มเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก 5 นัดสุดท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของอุระวะเรดไดมอนด์จะเปิดรังคาชิวะเรโซในศึก J1 ลีก 2023 นัดที่ 30 วันศุกร์ที่ 20 ตุลาคมเวลา 17:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยณสนามไซตามะสเตเดียม 2002 ในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับสนามเหย้าไม่ผ่านเกณฑ์ติมอร์คัดบอลโลกเปลี่ยนสถานะเล่นเกมเยือน2นัด โดยการนี้นะฮะผมงานนี้แปลกๆอยู่เหมือนกันนะฮะเมื่อการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบแรก 10 คู่ที่เดินหน้าทำการแข่งขันไปแล้ว 1 เกมเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาเกมที่ 2 จะทำการแข่งขันวันที่ 17 ตุลาคมซึ่งที่มีเล่นเกมเยือนนัดแรกจะต้องกลับไปเฝ้ารังเนื่องจากรูปแบบการแข่งขันให้ทำการแข่งขันแบบเหย้าเยือน แต่ว่าการแข่งขันในครั้งนี้มี 1 ทีมอย่างติมอร์เลสเต้จะต้องเล่นเกมเยือนทั้ง2นัดเนื่องจากสนามแข่งขันภายในประเทศของติมอร์เลสเต้ไม่ผ่านมาตรฐานของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติและก็สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียจึงถูกให้ลงเล่นที่สนามของทีมคู่แข่งทั้ง2นัดโดยติมอร์เลสเต้พบกับทางไต้หวันซึ่งเกมแรกไต้หวันเนี่ยฐานะเจ้าบ้านเอาชนะไป 4-0 ส่วนเกมที่ 2 นั้นแม้ว่าทางติมอร์เลสเต้จะมีชื่อเป็นเจ้าบ้านแต่ว่าสนามแข่งขันยังคงใช้สนามกีฬาแห่งชาติเกาสงของประเทศไต้หวันเป็นสนามแข่งขันเช่นเดิมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกนะฮะในโซนเอเชียรอบแรกเนี่ยเกมคู่ระหว่างติมอร์เลสเต้พบกับไต้หวันจะทำการแข่งขันที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสงวันที่ 17 ตุลาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้นะครับผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงโค้ชเตี้ยรับไม่ทราบเรื่องเต็งตัวเต็งกุนซือคนใหม่ของสุโขทัยยันพร้อมเจรจานะโดยงานนี้สะสมพบประเสริฐรับยังไม่ได้รับงานทาบทามให้นั่งกุนซือคนใหม่ค้างคาวไฟสุโขทัย FC ชี้หากมีดีลนี้มาจริงก็พร้อมจะเจรจาถือเป็นงานที่มีความท้าทายโดยล่าสุดทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐได้ออกมากล่าวผมยังไม่ทราบเรื่องเลยนะว่าตนเองเป็นตัวเต็งกุนซือคนใหม่ของสุโขทัย FC เพราะยังไม่ได้รับการติดต่อทาบทามจากใครแต่หากมีการติดต่อเข้ามาจริงก็คงต้องพูดคุยกันถึงแนวทางการทำทีมก่อนแต่ถือเป็นงานที่ท้าทายเพราะตามจริงแล้วศักยภาพทีมและก็บอร์ดบริหารรวมถึงแฟนบอลทีมสุโขทัย FC ถือว่าดีอยู่แล้วรอแค่ปรับจูนให้เข้าที่เข้าทางเพียงแค่เท่านั้นน่าจะกลับมาได้ถือเป็นการที่ท้าทายและผมนั้นบอกได้เลยว่าชอบอยู่แล้วในขณะนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ